สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ช่องนานาสตอรี่นะคะ วันนี้พามาเก็บลิ้นจี่ป่าที่สวนของเราเองค่ะ
เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่คือลูกเขา ต้นนี้100 กว่าปีแล้วนะคะทุกคน ใช้ไม้ตะขอนะคะ เก็บ นี่ รับไม่ได้ นี่นะคะ จะให้ดูว่าต้นสูงขนาดไหน ต้นสูงมาก นี่คนอยู่นี่นะคะทุกคน มาลุ้นกัน เดี๋ยวซูมเข้าไป ได้แล้ว ตุ๊บ แม่น วางกับพื้นก่อนก็ได้พ่อ ไม่ต้องยัด เดี๋ยวมันร่วง ถอยหลังมาอีก ให้เห็นนะคะว่าสูงขนาดไหน นี่ สูงขนาดนี้เลย เก็บเอาไปกินกับพริกเกลือนะคะทุกคน จะเปรี้ยวๆหวานๆนะ เซียนเริ่มเซียนแล้ว เริ่มเซียนในการเก็บแหละ เดี๋ยวซูมให้ดูลูก ชัดๆว้าว ว้าว <laughs> ร่วง ได้หลายพวงแล้ว ลิ้นจี่ป่าหรือว่าบักแงวนะคะ ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ ได้เป็นพวงนี้ แล้วก็จะเอาใบเขาออก เก็บไปกินกับพริกเกลือนะคะทุกคน โอ้พวงนี้สวยพวงนี้สวย สวยไหม เนาะ
สวย
พวงนี้สวย แดงด้วยนะ แดงเกาะแข้งเกาะขา พวงนี้ก็งาม สวยไหม ว้าว นี่จ้า